เอามาครับเพื่อนคลิปนี้จะพามาดูสถานที่จอดรถนะครับ ลูกค้าเอาไว้จอดรถแล้วก็เอาไว้ทำงาน diy เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้ใช้เหล็ก นิ้วครึ่งคูณสามหมดนะครับ เป็นเหล็กกล่องเสาใช้เสาหน้าห้าเสาสำเร็จสี่เมตรนะครับ ตรงกลางระยะ ด้านข้างก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ รวมชายคาด้านหน้าแปดเมตร ยื่นข้าง อีกเมตรหนึ่งนะครับ ระยะกว้างนี้ไม่มีกำแพงนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ต้องเสริมตัวถักเพิ่มเข้าไปอีก ทำได้ครับสำหรับสถานที่ไม่มีลมแรงเท่าไหร่นะครับ ต้องดูทิศทางลมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อนาคตก็อาจจะมีห้องเก็บเครื่องมือห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับประมาณเพื่อนได้ชม ครับ